เพราะว่าตอนนั้นเป็นหยังจังสูญเสียครับตอนนั้น
เพราะว่าคิดว่ามันอาจจะเป็นน้องหรือว่ามันเบ่งน้องยังไม่ออกอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรออย่างเงี้ยสุดท้ายก็คือเป็นตัวมันเองแล้วก็เลยเสียไปอย่างเงี้ยค่ะตัวที่สองก็เลยเฝ้าดูแล้วก็ได้เป็นแฝดคู่นี้แหละค่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับตอนแรก ก็คือบ่ทันมีประสบการณ์เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับคิดว่ามันคงจะออกตัวเดียวก็เลยบ่ได้ดูแล
ค่ะ ใช่
ครับบ่ได้โดนปานใดเฮาจังฮู้ว่างัวออกแฝดเนาะ
ของตัวแรกใช่ไหมคะ
แม่นครับ
ประมาณ4-5 ชั่วโมงแหละค่ะจนตัดสินใจให้พ่อลองอันนี้ดูอะค่ะให้ดึงดู
อืม ครับ
ว่ามันคือแฝดหรือเปล่าแล้วมันยังมีชีวิตหรือเปล่าสรุปก็คือไม่รอดแล้วอะ
อ๋อไม่รอด
เพราะมันนานเกินไปแล้ว
ครับมันนานมันโดนเกินไปเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวให้กับพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านรู้จักนะครับ
ชื่อตามี่ค่ะ
ตามี่เนาะครับน้องตามี่นี่พิกัดฟาร์มเขาอยู่ไสเนาะครับ
ค่ะ อยู่บ้านแสนสนุกตำบลพระแก้วอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ครับน้องตามี่นี่เริ่มเลี้ยงงัวมาโดนหรือยังครับ
ประมาณ4 ปีได้แล้วค่ะ
ครับเริ่มต้นได้จังไหนเนาะ
พ่อแม่เลี้ยงแล้วก็เห็นแล้วก็ชอบก็เลยมาช่วยเลี้ยงเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ จากพ่อแม่เขาเลี้ยงอยู่แล้วล่ะน้องตามี่นี่ก็เลย
ใช่
อยู่กับงัวก็เกิดการความหักแล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยๆตอนนี้เขาเฮ็ดหยังให้งัวแหน่ซุมื้อนี้
ก็มีให้อาหารบ้างฉีดยาให้ด้วยแล้วก็มีทำคลอดบ้างเป็นบาง
อ๋อให้อาหารฉีดยาทำคลอดเฮ็ดเป็นเบิดแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋ออายุจักปีตอนนี้
อายุ14 ปีค่ะ
แค่ 14 ปีเท่านั้นโอ้ยเด็ก14ปีครับพ่อแม่พี่น้องครับเฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างนะครับ ฉีดยานะครับทำคลอด แล้วก็ให้อาหารนะครับงัวเฮานี่เป็นงัวประเภทใดที่เฮาเลี้ยงอยู่ตอนเนี้ย
ใช่ มีผสมหลายพันธุ์อยู่นะคะ <laughs> เป็นไทยบ้านบ้างมีพวกชาโรเล่มีวากิวด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อมีส่วนมากก็จะเป็นสายเหนือเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นสายเหนือนะครับวางแผนไว้จังไดจังไดเอาสายเหนือมาเลี้ยง
วางแผนว่าแบบจะได้ขนขายด้วยแล้วก็เลี้ยงง่ายๆตัวเร็วๆอย่างเงี้ย
อ๋อน้องตามีว่าอันว่า สายเนื้อนี่มันเลี้ยงง่าย
ใช่ค่ะมันออกตลาดได้ง่ายด้วย
ครับ อ๋อมันออกตลาดได้ง่ายราคาก็บ่สูงเกินไป
ใช่ค่ะ
อืได้ยินข่าวว่าได้งัวแฝด
ค่ะ
ครับตัวใดแน่นอน
มีตัวนี้ค่ะ ลูกก็จะตัวคือตัวนี้กับตัวนู้น
อ๋อ
ส่วนตัวนู้นก็เหลือตัวเดียวเพราะว่าดูไม่ทัน
อ๋อมีสองตัว
ใช่ค่ะ
มีสองตัวที่ออกลูกแฝด
ใช่ค่ะ
มีเคล็ดลับอีหยังบ่ที่นี่
ก็เลี้ยงขุนอาหารเยอะๆค่ะให้เขากินอาหารเยอะๆแบบเสริมให้เขามีเขาเรียกว่าอะไร มี ร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์มากเนี้ยค่ะมันก็จะผสมติดได้ง่ายเงี้ยค่ะพอเวลาถึงฤดูผสมพันธุ์ไข่เขาจะตกได้เยอะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม บอกง่ายๆว่าให้กินอาหารให้เพียงพอ
ใช่ค่ะ
เลี้ยงอย่างดี
ค่ะ
นะครับเพื่อก็จะให้ลูกแฝดเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับบัดนี้อาการของงัว ออกแฝดเนี่ยเป็นจังได
ก็บางตัวก็จะท้องใหญ่ท้องเล็กเป็นธรรมดาก็คือแล้วแต่ลุ้นว่ามันจะออกมากี่ตัวเพราะเราไม่ได้อันเนี้ยค่ะ
อ๋อตอนแรกก็บ่ฮู้คือกันว่ามันจะออกแฝดหรือบ่
ใช่ใช่ค่ะตอนแรกก็คิดว่ามีตัวเดียวแต่ทีนี้ก็เล่นไปเล่นมาก็เจออีกตัวหนึ่งก็ตกใจอยู่เหมือนกันแหละค่ะ
อืมตอน ที่น้องตามีเห็นครั้งแรกตกใจแล้วก็เฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้
ก็เห็นขาแล้วก็ไปช่วยดึงเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ตัวแรกแบบว่าช่วยไม่ทันเงี้ยค่ะก็เสียน้องไปตัวที่สองก็เลยช่วยดึงออกมาแล้วก็ช่วยเช็ดปากดูแลน้องไปก่อนให้นมก่อนที่จะกินนมแม่อะค่ะเพราะตอนแรกแม่เขาจะสนใจตัวพี่มากกว่าค่ะ
อ๋อ อ๋อคือเรามีประสบการณ์อยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
ตัวแรกนี่คือออกลูกแฝดแต่ว่าเราสูญเสียไปตัวหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นเป็นหยังจังสูญเสียครับตอนนั้น
ใช่ใช่ เพราะว่าคิดว่ามันอาจจะเป็นน้องหรือว่ามันเบ่งน้องยังไม่ออกอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรออย่างเงี้ยสุดท้ายก็คือเป็นตัวมันเองแล้วก็เลยเสียไปอย่างเงี้ยค่ะตัวที่สองก็เลยเฝ้าดูแล้วก็ได้เป็นแฝดคู่นี้แหละค่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับตอนแรก ก็คือบ่ทันมีประสบการณ์เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับคิดว่ามันคงจะออกตัวเดียวก็เลยบ่ได้ดูแล
ค่ะ ใช่
ครับบัดนี้โดนปานใดเราจั่งรู้ว่างัวออกแฝดเนาะ
ของตัวแรกใช่ไหมคะ
แม่นครับ
ประมาณ4-5 ชั่วโมงแหละค่ะจนตัดสินใจให้พ่อลองอันนี้ดูอะค่ะให้ดึงดู
อืม ครับ
ว่ามันคือแฝดหรือเปล่าแล้วมันยังมีชีวิตหรือเปล่าสรุปก็คือไม่รอดแล้วอะ
อ๋อไม่รอด
เพราะว่ามันนานเกินไปแล้ว
ครับมันนานมันโดนเกินไปเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับก็เลยสูญเสียไปตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าบ่ทันมีประสบการณ์บัดนี้ห่างกันโดนปานใดจั่งออกแฝดอีกคู่หนึ่งเนี่ยครับ
ตัวที่สองใช่ไหมคะก็ประมาณ9
ครับ
นาที 10 นาทีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ9 นาที10 นาทีมาทิ้งช่วงโดนบอลระหว่างแม่แรกกับแม่ที่สองจักเดือน
ประมาณ9 วัน 10 วันประมาณนี้แหละค่ะ
อ๋อเก่าเมื่อสิเมื่อ
ใช่
ก็ให้ลูกกับอีกแม่หนึงก็คลอดพอดี
ใช่ค่ะ
กับประสบการณ์กับแฝด
ใช่
สรุปว่าคอกนี่ก็เลยมีงัวแฝดสองคู่แล้ว
อ่าใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าตัวตายตัวหนึ่งนะครับพอมีพี่น้องครับก็เลยเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับตอนนี้เพิ่นได้ประมาณอายุประมาณจักมื้อนี่งัวแฝด
วัวแฝดอายุประมาณ 6 เดือนได้แล้วค่ะ
อ๋อได้6 เดือนแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเราสิไปย้อนเบิ่งตอนน้องตามีเพิ่นทำคลอดงัวแฝดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ค่ะ
วันนี้อยู่ป่าตายเปล่า อยู่ป่า เนาะ ดึงสองขาเออ รับ เขย่าอ่ะไม่ต้องเขย่าอ่ะ นี่ตัวฝึก เอา เออ ไม่ตาย เอาขาไปดีๆสิ
ครับน้องตามีครับวันนี้การให้อาหารการเลี้ยงดูเนี่ยน้องตามีเฮ็ดจังไดครับเนี่ย
ค่ะมีให้อาหาร2เวลาค่ะ
ครับ
ก็เช้ากับเย็นค่ะ
ครับ
อาหารก็จะเป็นอาหารที่ผสมเองโดยเครื่องที่มีอยู่ที่บ้านนี่แหละ
อ๋อ น้องตามีมีการผสมอาหารเอง
ใช่ค่ะ
นะครับควบคุมอาหารให้งัวเองอ๋อมีนาละงัวเพิ่นอ้วนนะครับตอนที่น้องตามีไปโรงเรียนนี่ผู้ใดดูแลให้
ใช่ ก็จะเป็นคุณปู่ดูแล
อ๋อคุณปู่สวัสดีครับคุณปู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปู่ชื่อจังไหนเนาะ
ชื่อบุญเพ่งครับ
พ่อใหญ่บุญเพ็ง
ครับประทับ
ครับ พ่อใหญ่บุญเพ็งพ่อใหญ่บุญเพ็งอายุจักปี
จะ80 จะ80
จะ 80 ปีครับ ยังเกี่ยวหญ้าให้งัวอยู่เป็นมา
ครับ
อ๋อเกี่ยวไหวอยู่บ่ซุมื้อนี่
เดี๋ยวเช้า ตอนเช้าตอนเย็น
อ๋อตอนเช้าตอนเย็นนะครับเกี่ยวหลายบ่แต่ละมื้อ ประมาณพูนรถคันนี้ล่ะ
ครับ
ประมาณพูนรถคันนี้นะครับจักเที่ยวมื้อนึง
สองเที่ยว
สองเที่ยวนะครับก็เพียงพอเนาะ หญ้าได้ปลูกบ่หญ้าปลูก
ปลูกครับปลูกนี่ปลูก บ้านในก็ปลูก
อ๋อประมาณจักไร่ตา
โอ้รวมแล้วถ้าเอามารวมกันมันก็ประมาณ2 ไร่
2 ไร่ 3 ไร่เนาะเพียงพอบ่ได้ไปเกี่ยวหญ้าหม่องอื่นบ่
บอกครับ
เพียงพออยู่เนาะเพียงพอ
ครับ เหลือ
เหลือนะครับ
เหลือจนได้ให้ขายก็มี
อ๋อเหลือจนได้ให้2 ไร่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับกับงัวน้องตามีจักโตนี่
ประมาณ16ตัว
ประมาณ16ตัวกับการปลูกหญ้า2 ไร่ก็รู้สึกว่าเพียงพอเนาะนะครับเพียงพอสำหรับการเลี้ยงงัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวผมจะให้น้องตามี่นะครับพาผมกับพ่อแม่พี่น้องนะครับไปเบิ่งจุดเพิ่นผสมอาหารนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเคล็ดลับงัวอ้วนของเพิ่นนี่ก็คือจุดนี้แหละครับ
จุดนี้นะคะก็คือโรงผสมอาหารที่ใช้ผสมอาหารให้วัวในทุกๆวันนะคะแล้วก็จะใช้ลำ3ถุงแล้วก็หัวอาหาร2ถุงก็อย่างละ60กิโลเป็น120กิโลค่ะอย่างละครึ่งครึ่ง
อ๋ออย่างละครึ่งๆเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับยูนี่นะครับยูนี่เขาใส่แค่2อย่างนี่บ่
ใช่ใช่ค่ะ
ในการผสมอาหารนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นใส่
ใช่ค่ะ
หัวอาหาร60กิโลนะครับแล้วก็จะเป็นล่ำนะครับล่ำนี่เป็นล่ำหนังล่ำอ่อนล่ำร่วมจังซี่บ่
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณล่ำนะครับล่ำร่วมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมีเสียงบอกเพิ่นว่าล่ำร่วมนะครับเป็นล่ำร่วมนะครับเพิ่นใส่อย่างละ60
ลำรวม
60แล้วก็มาคลุกเข้าให้เข้ากันนะครับถ้าผสมเทื่อนึงนี่120กิโลนี่กินได้จักมื้อครับ
2สัปดาห์ค่ะ
อ๋อก็คือเฮา ปั่นรอบนึงก็คือเฮาให้กินประมาณสัก2สัปดาห์เนาะ
ใช่
นะครับก็120กิโลครับพ่อแม่พี่น้องครับก็ถือว่าประหยัดนะครับกับงัวจักโตก็
16ตัวค่ะ
กับงัว16โตนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอาหารที่เฮาเอามาใส่นี่ประมาณโปรตีนอยู่เท่าไหร่ครับในการเลี้ยง
มีประมาณ12กับ16%ค่ะ
อ๋อสำหรับเลี้ยงแม่พันธุ์เนาะ
ใช่
นะครับสำหรับเลี้ยงแม่พันธุ์ในการที่เฮามาผสมห้ำนี่เป็นเพื่อหยังเพื่อสิเฮาประหยัดต้นทุนลงบ่
ประหยัดต้นทุนด้วยค่ะแล้วก็วัวก็ได้ทานได้เยอะขึ้นด้วย
อ๋อ ครับอันนี้คือเป็นเคล็ดลับนะครับในการ ประหยัดนะครับแล้วก็เฮ็ดให้งัวเพิ่นอ้วนนะครับก็คือใส่หัวอาหารผสมกับลำนะครับแล้วก็ให้งัวกินเพิ่นว่าประหยัดต้นทุนแล้วก็งัวก็ออกมาอ้วนนะครับที่แน่ๆก็คือมีลูกแฝดนำนั่นแหละ
<laughs> ใช่
นะครับ ครับน้องตามี่ครับน้องตามี่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่อายุแค่14เป็นหยังจังมาสนใจอาชีพการเลี้ยงงัวเนาะ
ค่ะ กะช่วงนั้นหนูเรียนออนไลน์ด้วยอะค่ะแล้วทีนี้ก็มันก็ว่างแล้วก็เห็นอันนี้ก็เลยมาช่วยบดหญ้าช่วยให้อาหารอย่างเงี้ยค่ะเช้าเย็นเนี่ยเพราะก่อนจะเรียนแล้วก็เวลาว่างจากการเรียนการทำการบ้านก็เลยมาเลี้ยงวัวเล่นกับวัวมันก็มีความสุขสนุกก็เหมือนเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะเพราะวัวเขาก็ให้จับให้เล่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับก็เลยเกิดความฮักความผูกพัน
ใช่ค่ะ
กับการเลี้ยงงัว
ค่ะ
มันนี่มองอาชีพการเลี้ยงงัวเป็นจังไดบัดนี้
เป็นอาชีพที่ดีอยู่นะคะก็
ดีบ่
สามารถ ใช้ ใช้ทำผ่อนในการแบบว่าเราว่างเงี้ยแล้วก็เกี่ยวหญ้าแล้วก็ให้อาหารเขาอย่างเงี้ยได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่ใช้เวลามากในการดูแลเขาค่ะ
อ๋อเป็นการผ่อนคลายจังซี่เนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นการผ่อนคลายนะครับบัดนี้ในการเลือกแม่พันธุ์พ่อพันธุ์งัว ในฟาร์มของเฮาเนี่ยน้องตามีมีแนวทางจังไดในการคัดเลือก
ก็เลือกแม่พันธุ์โครงตัวใหญ่แล้วก็ไม่เชื่อโอดเชื่องแล้วก็ไม่ดุร้ายอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโครงสร้าง
สามารถจับเขาได้
ครับโครงสร้างใหญ่ไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
นะครับโครงสร้างใหญ่ไว้ก่อนนะครับแล้วก็บ่ดุร้ายแล้วก็เชื่องนะครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับด้านหลังจะได้เห็นว่างัวของน้องตามีก็มีแต่โครงสร้างใหญ่ๆเนาะที่ว่าเป็นแม่บอกตัวนี้คือผ่านการที่น้องตามีคัดไว้แล้วแม่นบ่
ค่ะ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับบัดนี้สถานะเป็นจังไดนอหมู่นี่เนาะคือจังเห็นท้องใหญ่ๆเนาะนี่
คลอดลูกออกมาแล้วค่ะ
ตัวนี้คลอดลูกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับที่เห็นเพิ่นคลอดลูกออกมาแล้วบัดนี้ตัวนั้นแหละครับตัวที่กำลังเคี้ยวเอื้องอยู่นะ
ค่ะ ตัวด้านหลังกำลังท้องอยู่ค่ะใกล้คลอดประมาณเดือนหน้าก็คลอดแล้วค่ะ
อ๋อนะครับก็มีไก่คลอดก็มีนะครับแล้วก็ ตัวคลอดแล้วก็มีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอนาคตข้างหน้ามองไว้จังไดสำหรับการเลี้ยงงัวของน้องตามี
คงจะขยายเพิ่มเติมเนี่ยให้คอกมีความให้วัวมีความเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็จะคูณเพิ่มไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็น่าจะได้เพิ่มไปเรื่อยๆจุดมุ่งหมายว่าจะเอาไว้ประมาณจักโตคิดว่า
ค่ะ อยากได้สัก20ตัวค่ะ
จะได้จะไปโอ้ตอนนี้ก็16เลยเด้บ่โดนแน่เนี่ย
ค่ะ
อีกบ่โดนนะอีกประมาณปีหน้าปีฮื้อเนาะได้ข่าวว่าเลี้ยง3ปี4ปีบัดนี้ผลผลิตนี่คือได้ไวเนี่ยแท้มีเคล็ดลับอิหยังบ่
ค่ะ ก็เขาทานอาหารดีร่างกายเขาก็แข็งแรงก็ผสมได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมบัดนี้มีรายได้หรือยัง มีรายได้หรือยังได้ขายออกหรือยังกับการเลี้ยงงัว
ก็มีขายแล้วค่ะขายตัวเล็กไป
อ๋อโตที่คัดขายนี่เป็นโตจั่งใดเราจั่งคัดออก
เป็นตัวผู้ค่ะก็เลยขายคุณขายออกไปค่ะ
อ๋อเป็นตัวผู้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็เลยขายออกเนาะอนาคตข้างหน้าก็มองไว้จัก20แม่นะครับแล้วก็ตัวผู้ก็สิแบ่งออกไป
ค่ะ ค่ะ
ไปขุนนะครับเป็น
ใช่ใช่ค่ะ
เห็ดขุนนอกจากนั้นก็คือ น้องตามี่ก็ยังมีฟาร์มหมู
ค่ะ
ฟาร์มหมูนี่ว่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังฟาร์มหมูนี่เกิดขึ้นครับ
ค่ะที่มาเลี้ยงหมูก็คือเป็นธุรกิจครอบครัวมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะแล้วก็พอเวลาเลิกเรียนแล้วก็จะมาช่วยเลี้ยงหมูตั้งแต่ประมาณประถมเลยค่ะแล้วก็เลี้ยงมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยค่ะ
อื มครับคือเริ่มจากธุรกิจครอบครัว
ใช่ค่ะ
แล้วเราได้มาซอยงานเรื่อยๆก็เลยเกิดความรัก
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับในอาชีพการเลี้ยงหมูนะครับพ่อแม่พี่น้องครับการเลี้ยงหมูของน้องตามี่นะครับมีจักแบบครับเลี้ยงอยู่ตอนนี้
มี แม่พันธุ์แล้วก็หมูขุนแล้วก็จะมีพ่อพันธุ์ใช้เองด้วยค่ะ
ครับมันนี่ระหว่างแม่พันธุ์กับหมูขุนนี่มีความแตกต่างกันบ่
แม่พันธุ์ก็จะผลิตลูกไว้ขายด้วยแล้วก็เราเอาไว้ขุนด้วยค่ะส่วนหมูขุนเราก็จะขุนแล้วก็จะส่งขายให้โรงเชือดค่ะ
อืมบัดนี้การตลาดทั้งสองอย่างนี่แตกต่างกันบ่
ต่างอยู่ค่ะ
ครับเป็นจั่งใดน้อ
ก็ หมูขุนก็จะแบบเป็นกิโลตามราคาตามตลาดปกติเลยค่ะส่วนแม่พันธุ์ก็แล้วแต่ว่าอายุของมันด้วยค่ะแล้วแต่เราจะตั้งราคาก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อแม่พันธุ์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับแม่พันธุ์นี่คือเราเลี้ยงผลิตลูกเนาะ
ค่ะ
นะครับราคานี่ก็ขึ้นอยู่กับเราแม่นบ่
ค่ะก็ขึ้นอยู่กับเราด้วย
ว่าเราจะขายเท่าใดนะครับบัดนี้ในรอบหนึ่งของการเลี้ยงหมูแม่พันธุ์นะครับเพิ่นให้ผลผลิตเป็นจั่งใด
ก็
ประมาณจักโตต่อรอบ
และประมาณ6 ถึง 15ตัวก็แล้วแต่รอบด้วยค่ะแล้วแต่ค้างขาวค่ะแล้วมันประมาณนี้แหละค่ะ
ครับ ครับปีหนึ่งเพิ่นให้ผลผลิตจักรุ่นเนาะ
ประมาณรุ่นค่ะ
ประมาณ2รุ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ก็คือคร่าวๆสำหรับ
ค่ะ
แม่ยิ่งตัวน้อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอายุ14ปีเลี้ยงทั้งหมูเลี้ยงทั้งงัวนะครับอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งที่คนที่เก่งเลยก็ว่าได้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับเอาเดี๋ยวว่าได้ถามคำถามนี้อยู่ระหว่างการเลี้ยงงัวกับเลี้ยงหมูน้องตามีว่าตัวใดเลี้ยงง่ายเลี้ยงยากกว่ากัน
ก็มันก็ไม่ได้ยากไม่แน่ทั้งคู่ค่ะแต่ว่ามันจะแตกต่างกันที่การใช้เงินแล้วก็ระยะเวลาค่ะหมูจะใช้ทุนมากกว่าแต่ว่าจะให้ผลผลิตเร็วแต่ว่าวัวเนี่ยจะใช้ต้นทุนต่ำแต่ว่าผลผลิตก็จะช้ากว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อขันก็คือจะมีจะเป็นสองอย่างเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้รอบผลิตเร็วแต่ว่าใส่เงินหลายเพราะว่าการกินของเพิ่นจะเป็นหัวอาหารทั้งเบิดแม่นบ่หมูนะครับเว้าถึงงัวก็คือเพิ่นจะมีการประหยัดต้นทุนโดยการที่เราปลูกหญ้าให้งัวกินเองนะครับแต่ว่ารอบผลิตเพิ่นจะอาจจะช้าแน่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การยกตัวอย่างของน้องตามีนะครับสุดท้ายแล้วนะครับน้องตามี อยากฝากหยังถึง วัยรุ่นคือน้องตามีนะครับวัยกำลังเรียนอยาก มาหันมาเฮ็ดเกษตรซอยพ่อซอยแม่จังซี่ครับเป็นอาชีพแบบนี้
อ๋อค่ะก็ทำเลยค่ะอยากทำทำเลยไม่ต้องอายเลยค่ะเพราะว่ามันก็เป็นความชอบของเรามันก็เป็นสิทธิ์ของเราที่จะทำแล้วก็มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงหมูมันก็ได้ช่วยเรามีความสุขด้วยแล้วก็ผ่อนคลายแล้วก็รู้จักทำงานช่วยพ่อแม่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อื มครับ นี่นะครับก็คือคำฝากของน้องตามีนะครับก็คือ บ่ต้องอายเนาะน้องเนาะน้องตามีเพนนะบ่ต้องอายนะครับให้ซอยเป็นโลดนะครับเฮาแบ่งเบาภาระให้พ่อแม่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับคันพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากมาเยี่ยมมายามคืออ้ายมานี่มาได้บ่
ใช่ มาได้ค่ะ
พิกัดอยู่ไสนอ
อยู่บ้านแสนสนุกเลยค่ะตำบลพระแก้วอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
ครับ ครับไปบ่ถึงมาบ่ถึงมีเบอร์ให้เพิ่นบ่
มีค่ะ
ครับบอกเลยครับ
0899488921 ค่ะ
ครับอันนี้ก็คือเป็นเบอร์น้องตามีเนาะผู้ใดอยากโทรมาสอบถามนะครับเพจจังไดจังไดงัวแฝดหลายๆคือน้องตามีนะครับเลี้ยงงัวแบบจังไดคืออ้วนนะครับตอนนี้นะครับน้องตามีกะสามารถให้คำตอบได้นะครับคันเพิ่นตอบเพิ่นก็สิตอบไปเลยล่ะคันตอบได้แม่นบ่
ค่ะ
นะครับคันอยากมาเบิ่งมาเยี่ยมมายามก็โทรมาสอบถามเพิ่นก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาเยี่ยมนะครับมื้อนี้นะครับขอขอบคุณน้องตามี่นะครับที่อนุญาตให้ผมพาพี่พาน้องเข้ามาเยี่ยมชมนะครับทั้งฟาร์มงัวฟาร์มหมูของเพิ่นนะครับมื้อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ